พี่น้องคะ ยายธรพาพี่น้องลงนาลุ่ม บาดที่นี่มีแต่น้ำ น้ำมานำเขาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ขึ้นมานาโคกไคแน่พี่น้องคะ ข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อย ยายธรเห็นฮวงเห็นหางแล้วยายธรชื่นใจ ยายธรสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวน้ำหยดน้ำย้อยค่ะพี่น้องคะ
ลงไปท่งนาลุ่มมันก็ทรงจะหดหู่หัวใจ พอเห็นน้ำท่วมข้าวขึ้นมาโคกก็สิชื่นใจแน่จักหน่อย ชาวนาเห็นรวงข้าวค่ะพี่น้อง งามเติบอยู่เด้อ พันธุ์น้ำหยดน้ำย้อย นึ่งฝนดีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กินแซ่บอ่อนหอมนุ่มอร่อย บ้านยายธรใส่หลายคนเลยค่ะพี่น้อง ข้าวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยนี่นะพี่น้อง ยายธรเอาทำทั้งนาปีและนาปรังค่ะพี่น้อง หม่องงามหม่องบ่หั่นละวะ หม่องนาหม่องทางคือกันนั่นล่ะพี่น้อง มันก็สิบ่งามไปเบิดทั่วไป บ่แม่นนาลุ่มเนาะ มันนาดอน มันนาโคกนะคะพี่น้องคะ นี่นะ รวงเขาก็จะกำลังซุ่มกำลังกลมค่ะ
ข้อเสียของเฮ็ดนา ถอกข้าวถอกไว้นกค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็สิมีเม็ดด่างเม็ดเดิง เพราะว่านกเขามากินเนาะค่ะเนาะ เป็นเรื่องธรรมดานั่นล่ะว่าพี่น้องคะ ได้กินข้าวใหม่ไวก็เสียไวก็ย้อนนกนี่ล่ะค่ะ
ก็ต้องทำใจแน่ละเนาะค่ะเนาะ ท่งบ่กินแต่ของยายธร ท่งอื่นสิเพิ่นใส่ข้าวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อย นกก็กินคือกันค่ะพี่น้อง ด่างๆ เดิงๆ น่ะ ก็คือเขาจัดการหมดแหละค่ะพี่น้อง มาไล่ก็บ่ไหว มาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ลักษณะเม็ดของเขานะคะ เวลาเขาแก่แล้ว เม็ดข้าวเปลือกเขาจะคือข้าวเจ้านี่ล่ะพี่น้อง ไม่ได้ออกสีแดงนะ เม็ดข้าวเปลือกเขาค่ะพี่น้อง มันอ่อนหอมนุ่ม กินแซ่บ เฮ็ดได้ทั้งนาปีนาปังค่ะพี่น้องค่ะ ตอนยายธรเอาเฮ็ดนาปังมาสีกินก็อ่อนๆ ดีว่าพี่น้องค่ะเนี่ยนะ ชาวนาเฮาเนาะ อยากกินข้าวแซ่บก็เลือกคัดสายพันธุ์ที่มันกินแล้วอร่อย กินแล้วแซ่บจั่งซี้ก็พันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยนี่ เฮ็ดแล้วก็ประทับใจบ่ผิดหวังเลยค่ะพี่น้องเนี่ย แล้วก็บ่ได้จับหมากถี่ปานใดดอกค่ะพี่น้อง ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ ได้กลางๆ นะคะพี่น้อง แต่มันกินแซ่บก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะนี่นะ เอามาใส่นาโคกถืกนาปานหยังพี่น้องค่ะเนี่ยนะ แต่ว่าข้อเสียเขาจะลำเฟืองเขาอ่อนค่ะพี่น้อง อ่อนฮอดฮวง อ่อนฮอดลำเฟือง